สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น BMW 520D เป็น E60 ปี 2007 ครับ เครื่องเดิมดีเซล N47 2,000cc เทอร์โบอินเตอร์โรงงาน เกียร์Auto เครื่องดี เกียร์เปลี่ยนนิ่มทุกเกียร์ ภายในสะอาด กระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รถสีสวยพอได้ หน้าหลังเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่ดัง เบรก ABS EBD 4 ล้อ แอร์แบ็ก รีโมทเซ็นทรัลล็อก เครื่องเสียงมีฟัง ล้อแม็กเดิมยางดี 4 เส้น ยางอะไหล่อุปกรณ์อยู่ครบ แอร์เย็น ภาษีปี 67 ครับ รถสวยพร้อมใช้เล่มเอกสารพร้อมโอน นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ คันนี้ราคาพอๆกับรถญี่ปุ่นเลยครับ แต่เป็นดีเซลนะครับ ใครหาอยู่ ใครสนใจก็ลองแวะไปดูครับ ด้วยความที่ราคาค่อนข้างต่ำ ดังนั้นว่าควรจะมีคนที่ดูรถเก่งพอสมควรไปดูนะครับ ตรวจเช็ครถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ